วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมา เรียนกันนะคะมารู้กันเนาะนะคะมาแชร์ประสบการณ์กันละกันนะคะก็จะมีหลักๆนะคะอยู่7หัวข้อด้วยกันนะคะก็จะมีในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานในที่สูงเนาะนะคะอันนี้จะเป็นแบบว่าสถิติต่างๆเนาะนะคะพามาให้ทุกท่านดูว่าตอนนี้สถิติเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกฎหมายนะคะอยากให้นะคะผู้รับเหมานะคะแล้วก็พนักงานทุกท่านทราบนะคะในเรื่องของตัวกฎหมายนะคะที่ใช้ในการคุ้มครองในการทำงานในที่สูงเนาะนะคะเราอาจจะมาแชร์นะคะประสบการณ์กันนะคะแล้วก็แชร์ความคิดเห็นกันซินะคะกฎหมายนะคะในเรื่องของที่สูงเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็เรื่องของสาเหตุเนาะเดี๋ยวทุกท่านนะคะจะต้องช่วยกันบอกเนาะในส่วนของตัวสาเหตุนะคะที่จะทำให้เกิดอันตรายจากที่สูงนะคะพอจบไปแล้วเนี่ยทุกท่านต้องบอกได้นะคะว่าสาเหตุนะคะของการเกิดอันตรายในที่สูงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์ค่ะนะคะที่ใช้ในการป้องกันการตกจากที่สูงค่ะแล้วก็มาตรการนะคะเรื่องของการใช้บันไดนะคะการใช้นั่งร้านค่ะแล้วก็การใช้รถกระเช้านะคะแล้วก็เรื่องของการจัดการนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในการทำงานบนที่สูงและสุดท้ายค่ะเป็น emergency case ค่ะนะคะเป็นการช่วยเหลือนะคะในเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินค่ะนะคะในเรื่องของที่สูงค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นะคะมีคนตกลงมาจริงๆนะคะมีคนเป็นลมนะคะบนที่สูงจริงๆเรามีแผน emergency ยังไงกันบ้างคะนี่คือเนื้อหาหลักๆนะคะที่เราจะมาดูนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ทำในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า JSA นะคะเพราะว่าแอมอยากให้ทุกท่านนะคะ รู้วิธีการค้นหาอันตรายเนาะนะคะแล้วก็แอมคิดว่า JSA เนี่ยเป็นสิ่งที่ Safety ขอเยอะที่สุดนะคะเวลาที่ผู้รับเหมานะคะจะเข้าไปหน้างานนะคะถ้าแอมเป็น safety แอมก็บอกว่าพี่คะขอ JSA หน่อยนะคะว่างานที่พี่ทำมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็พี่มีวิธีการป้องกันอะไรบ้างทีเนี้ยพอทุกคนได้ทำทุกคนก็จะรู้ว่างานของทุกคนในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีอันตรายอะไรแล้วเราจะป้องกันยังไงนะคะเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าอุ้ยหัวหน้าทำผมไม่รู้หัวหน้าทำผมไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะทีนี้ทุกคนจะได้รู้เหมือนกันหมดเลยนะคะรู้เหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นการฝึกค้นหาอันตรายด้วยนะคะเป็นการฝึกค้นหาอันตรายด้วยส่วนคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นผู้รับเหมาอยู่ที่หน้างานอยู่แล้วนะคะเราก็จะได้รู้นะคะว่างานของเรานะคะมีอันตรายตรงไหนนะคะแล้วเราจะป้องกันยังไงนะคะซึ่งแน่นอนว่างานที่สูงนะคะเป็นงานที่อันตรายนะคะงานที่สูงเป็นงานที่อันตรายแต่ว่ามันจะต้องเป็นความเสี่ยงนะคะเป็นอันตรายที่เราสามารถจะควบคุมได้นะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูวิธีการควบคุมกันนะคะนี่คือเนื้อหาหลักๆนะคะที่เราจะมาดูกันในวันนี้สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็อันตรายนะคะจากการทำงานในที่สูงนะคะก็ย้ำเตือนนะคะว่าที่สูงนะคะคือ2เมตรนะคะรวมถึงนะคะช่องนะคะที่พอที่ให้คนเนี่ยนะคะตกลงไปได้นะคะเราก็จะถือว่าเป็นที่สูงเช่นอันเนี้ย มันเป็นช่องที่คนตกลงไปได้อะไรเงี้ยค่ะนะคะมันก็จะถือว่าเป็นการทำงานที่สูงเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นการทำงานบนที่สูงเหมือนกันนะคะ อันตรายหลักๆนะคะ อันตรายหลักๆของการทำงานบนที่สูงเนี่ยนะคะ นั่นก็คือคนตกกับของตก นั่นคืออันตรายหลักๆเลยจากที่เราได้ดูมาตั้งแต่เช้านะคะ คนตกกับของตกค่ะนะคะ นั่นคืออันตรายที่เกิดนะคะ จากการทำงานบนที่สูง